สวัสดีครับ Hobby Channel นะครับ วันนี้นะครับจะมาแนะนำวิธีการเล่นเกม เพลย์ สอง นะครับบนตัว Retroarch นะครับ หลังจากคลิปก่อนนะครับที่เราเคยทำกันไปนะครับ เล่น Dreamcast เล่น เพลย์ หนึ่ง บนอ่า Retroarch ไปเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลยครับ อันดับแรกนะครับเพื่อนๆต้องไปดาวน์โหลดโปรแกรมที่ชื่อ Retroarch นะครับ มาติดตั้งบนเครื่องคอมของตัวเองให้เรียบร้อยก่อนนะครับ เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ในการดาวน์โหลดตัว Retroarch ไว้ให้นะครับ โอเค เมื่อติดตั้งเรียบร้อยนะครับ ให้ทำการเปิดโปรแกรมขึ้นมา หน้าตาก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับคนที่ยังไม่เคยเข้ามาโหลด หรือว่ามาทำอะไรเลยนะครับ ก็จะไม่มีคออะไรให้เราเลือกนะครับ คนที่ทำตามสองขั้นตอนผมก่อนหน้านี้ไปแล้วนะครับ ก็จะมีคอของ Dreamcast กับ เพลย์ หนึ่ง อยู่ในเครื่องแล้วนะครับ โอเคพอมาถึงหน้านี้นะครับ ให้เราทำการโหลด โหลดคอนี่นะครับ คลิกหนึ่งครั้งครับ นี่นะครับที่ผมบอกไป มันก็จะมีเครื่อง Sega Dreamcast เครื่อง เพลย์ หนึ่ง อะไรพวกนี้อยู่นะครับ คนที่ไม่เคยโหลดคอพวกนี้มาเลยก็ให้มาเลือกที่หัวข้อดาวน์โหลดคอนะครับแล้วรอสักพักนะครับ โอเค เมื่อเสร็จแล้วนะครับ ให้เลือกขึ้นไปด้านบนนะครับ เลือกเข้าไปที่ Sony นะครับ อ่า ตัวนี้นะครับ ตอนนี้เราจะทำการเล่น เพลย์ สอง นะครับ เราก็เลือกที่ Sony PlayStation ทู นะครับ พี ซี เอส เอ็กซ์ ทู นะครับ คลิกหนึ่งครั้งครับ แล้วรอสักครู่ครับ จนเขาโหลดตรงนี้เสร็จนะครับ โอเค เมื่อเสร็จเรียบร้อยนะครับ คลิกหนึ่งครั้งครับ มันจะย้อนกลับไปที่หน้าแรกของเรานะครับ ตอนนี้เรายังจะเล่นไม่ได้นะครับ เพราะว่าเครื่อง เพลย์ สอง ก็ต้องการตัว BIOS เหมือนกันนะครับ เดี๋ยวเราต้องไปหาโหลด BIOS นะครับ ในกรณีแบบนี้นะครับ ถ้าเราเลือกที่โหลดคอนเทนต์หรือว่าโหลดโหลดเกมที่เราจะเล่นเลยทันทีเนี่ย มันก็จะขึ้นเป็นหน้าค้างๆนะครับ หรือไม่ก็ดีดออกไปเลย โอเค จะได้ไม่เสียเวลานะครับ รู้ทั้งรู้อยู่แล้วนะครับ ก็ปิดไปก่อนนะครับ จากนั้นนะครับให้ไปที่เว็บไซต์นะครับอ่าอันนี้เป็น Google Drive ของผมนะครับ ให้ไปดาวน์โหลดไฟล์นี้นะครับ พี ซี เอส เอ็กซ์ ทู ดอท ไอ อาร์ นะครับ เดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ไว้ให้นะครับ เลือกดาวน์โหลดนะครับ ไฟล์จะมีขนาดประมาณ สามสิบหก เมกนะครับ โอเค เมื่อเราดาวน์โหลดมาเสร็จเรียบร้อยนะครับ ก็ให้ทำการกระจายไฟล์นี้นะครับ เลือกกระจายไฟล์ครับ แล้วก็ต้องจำนะครับเพื่อนๆว่าเรากระจายไปไว้ที่ไหนนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวเราต้องทำการ Copy โฟลเดอร์นี้นะครับไปใช้งานนะครับ ของผมจะอยู่ที่ อันนี้โอเค แล้วก็เลือกโอเคครับ จะถาม password นะครับ เดี๋ยวผมจะทิ้ง password ไว้ให้ด้วยนะครับ โอเค เมื่อกระจายไฟล์เสร็จเรียบร้อยนะครับ ก็ให้ปิดไปให้หมดนะครับ แล้วก็ไปที่โฟลเดอร์ที่เราได้กระจายไฟล์ไว้ นะครับ ของผมอยู่ใน download to ในตัวนี้อ่าโอเค ก็ดับเบิลคลิกนะครับเข้าไปข้างในจะเจอโฟลเดอร์นี้นะครับ พี ซี เอส เอ็กซ์ ทู นะครับ ให้ Copy นะครับ Copy ทั้งโฟลเดอร์เลย เอาไปทิ้งไว้ที่โฟลเดอร์ของ Retroarch นะครับ ที่เราติดตั้งไว้นะครับ ส่วนใครไม่รู้หรือว่าจำไม่ได้นะครับ ก็ให้คลิกขวาที่ไอคอน Retroarch นะครับ แล้วเลือกที่ Open File Location นะครับ ก็จะมาเปิดที่โฟลเดอร์ของ Retroarch นะครับ ให้เพื่อนๆเลื่อนหานะครับ โฟลเดอร์ที่ชื่อว่า System นะครับ ดับเบิลคลิกเข้าไป แล้ววางไฟล์เมื่อกี้ลงไปครับ วางไปหมดเลยนะครับทั้งโฟลเดอร์ โอเค ก็จะได้อันนี้เข้ามาเพิ่มนะครับ ลองดับเบิลคลิกเข้าไปดูนะครับ ข้างในก็จะมี BIOS นะครับ แล้วก็มีโปรแกรมต่างๆนะครับ ไฟล์ที่เขาต้องการนะครับ โอเค ปิดลงไปเลยครับ จากนั้นทำการเปิดโปรแกรม Retroarch ใช้งานครับ โอเค เมื่อมาถึงหน้านี้นะครับ ก็ให้เลือกที่ โหลด Content ได้แล้วนะครับ คราวนี้คลิกเข้าไปครับ โหลด Content ก็คือการโหลดตัวเกมที่เราจะเล่นนะครับ ก็ตัวเกมของ เพลย์ สอง สามารถหาโหลดได้จากเว็บไซต์ทั่วๆไปนะครับ มีจำนวนมากมายนะครับ ไม่แพ้ เพลย์ หนึ่ง อ่าแต่จะมีขนาดที่ใหญ่กว่านะครับ เพราะว่าแผ่น เพลย์ หนึ่ง เนี่ยมันจะเป็น ซี ดี นะครับ ความจุประมาณ เจ็ดร้อย ส่วน เพลย์ สอง เนี่ยเป็น ดี วี ดี นะครับ ความจุ สี่ เท่าของแผ่น ซี ดี นะครับ เพราะฉะนั้นตัวไฟล์จะมีขนาดค่อนข้างใหญ่นะครับ ใครดาวน์โหลดมาไว้ที่ไหนก็ให้ไปที่ตัวเองดาวน์โหลดมานะครับ ผมไว้ที่นี่ เดี๋ยวจะลองเปิดเกม ขึ้นมาสักเกมหนึ่งนะครับ อ่าอันนี้ละกันนะครับ Onimusha Blade Warrior นะครับไฟล์ที่ได้มานะครับ ที่เปิดก็จะเป็นนามสกุล ไอ เอส โอ นะครับ ส่วนเวลาที่เราดาวน์โหลดมาเนี่ย ส่วนมากจะเป็นไฟล์ .zip เซเว่น zip rar นะครับ ก็พอมากระจายไฟล์เสร็จจะได้เป็นไฟล์นี้นะครับ ให้ใช้ไฟล์นี้ในการเปิดเล่น โอเค นี่ครับ ก็จะเปิดเข้าหน้าบูธของ เพลย์ สอง นะครับ ที่เราคุ้นๆเคยกัน นี่ครับ เข้ามาในตัวเกมแล้วนะครับตอนนี้ อันนี้เขาจะถามถึง อ่า memory ที่เราใช้เซฟนะครับ ก็เริ่มเข้าเกมครับ โลโก้ของผู้ผลิต Capcom
During the period that civil war ran throughout the land,
อันนี้ก็จะเป็น Opening ของตัวเกมนะ
it has been said that the battle between warriors with the power of the Oni and the wild demons who oppose.
ครับ เดี๋ยวผมจะขอตัดผ่านเข้าไปเลยนะครับ จะได้ไม่เสียเวลานะครับผม นี่ครับ Onimusha Blade Warrior อันนี้จะเข้าเป็นตัวอย่างให้ดูคร่าวๆเฉยๆนะครับ ว่าเกมเล่นได้นะครับ โอเค เลือกตัวละคร เลือกสถานที่ นี่ครับ เริ่มเข้าเกมนะครับ ผมจะไม่เล่นสู้ให้ดูนะครับ เพราะว่าอันนี้ไม่ได้ต่อจอยสติ๊กนะครับ อันนี้ใช้คีย์บอร์ด นี่นะครับ เกมเล่นได้นะครับ ปกติเลย โอเค ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับการลง อีมูของ Retroarch เพื่อให้ใช้คอนโซล เพลย์ สอง ได้นะครับ หวังว่าคงจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆนะครับ ทำตามได้เลยครับ ไม่ยาก ส่วนลิงก์ต่างๆ รวมถึง password เดี๋ยวผมจะทิ้งไว้ให้นะครับ เข้ามาเอาไปใช้ได้เลย โอเค ใครมาชมมาดูแล้วก็ขอกำลังใจสักนิดนึงนะครับ ช่วยกดไลค์กด Subscribe ให้ด้วย ไว้พบกันใหม่คลิปหน้า คลิปนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ